พุทธศาสตร์ พบกับสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ด หมายเลขสิบเจ็ดครับทักโฟเน่สัตวาเจ้าของกิจการครับแก่นจันทร์เนื้อย่างเกศสุวรรณครับสองศูนย์หนึ่งสามเสียนุครับแหมวิษณุสุวรรณโชติพร้อมด้วยเฮียเต๋าสุรินทร์แก๊สมาแล้วนี่คือคู่หูดูโอของสุรินทร์
บังกล้อง พี่ถือนี่ไปจดด้วย
ตีเสมอได้แล้วครับให้แก่ขอนแก่นยูไนเต็ด เข้าไปแทนครับอิสระพงษ์ลีละคง ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ที่เข้าและออกครับ เลขยี่สิบสองเข้า วรายุทธสังเพชรครับเขาจะลงเข้าออก นุ นะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูง ออกหมายเลขสิบสามเข้าเจยุสืบสายและซูซี่ครับเขาเปลี่ยนตัวเหมือนกันครับรวย ของที่ระลึกนะครับที่ขายได้ นะครับ ผู้ที่ทำประตูขึ้นนำให้แก่ขอน ประตูที่สาม ของ หมดเวลาการแข่งขันครับขอนแก่นยูไนเต็ดมาคว้าสามแต้มจากสโมสรซิตี้ในถิ่น นะครับ ลืมนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง สุรินทร์ซิตี้
ครับสำหรับแมตช์ในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่ สุดยอดนะครับ สำหรับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ ในวันนี้เราโดนนำอีกแล้ว หนึ่งศูนย์ แต่ว่าด้วยกองเชียร์ ที่มากันอย่างล้นหลามนะครับ ต้องเรียกว่ามากันอย่างเยอะมาก ถึงแม้ว่าจะเป็นนัดกลางสัปดาห์นะครับ ก็ทำให้เรากลับมาได้นะครับ สุดท้ายเราก็ยังชนะอยู่ที่สามประตูต่อหนึ่งครับ ก็ต้องยกเครดิตนี้ให้ทางกองเชียร์ครับ กองเชียร์เราสุดยอดมากครับ สำหรับ นัดในวันที่ ยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้นะครับ วันอาทิตย์เราจะพบกับ สกลนครนะครับ ก็อยากจะขอให้ แฟนบอลทุกท่านนะครับ ช่วยกันเข้ามาเชียร์เยอะๆครับ เราจะเก็บสามแต้มให้ได้ครับ
แดงดำโบกสะบัดเอาชัย หัวใจล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว